ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านนายกเมืองพัทยา ท่านสมาชิกสภา ข้าราชการ พนักงานบุคลากร องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน คณะรัฐมนตรีได้มีมติกำหนดให้วันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทย เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้ยกฐานะตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลท่าฉลอม เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ซึ่งถือเป็นปฐมบทแห่งการปกครองท้องถิ่นไทย และเป็นรากฐานการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระดับท้องถิ่น นับจากปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด จวบจนถึงปัจจุบัน เป็นระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ ปี ที่การปกครองท้องถิ่นไทยได้มีพัฒนาการมาโดยลำดับ ปัจจุบัน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเทศไทย ประกอบด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล กรุงเทพมหานคร และเมืองพัทยา รวมทั้งสิ้น เจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบเก้า แห่ง ในโลกยุคปัจจุบันที่มีความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อม หรือแนวโน้มประชากรสูงวัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องปรับตัวให้ทันโลก และพัฒนารูปแบบการบริหารให้ทันสมัยอยู่เสมอ เพื่อให้สามารถตอบสนองความต้องการของพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและมีประสิทธิภาพ ซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ให้ความสำคัญกับการเสริมสร้าง ขีดความสามารถขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่งเสริมให้มีการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการบริหารงาน สร้างความโปร่งใสในการดำเนินงาน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการพัฒนาท้องถิ่นของตนมาอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสนี้ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ อีกทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ได้โปรดปกป้องคุ้มครองทุกท่านตลอดจนครอบครัว ให้จงประสบแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน มีกำลังกายกำลังใจกำลังสติปัญญาที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยกันนำพาท้องถิ่นไทยให้เจริญก้าวหน้าและผาสุกต่อไป